อ่ะวันนี้เมนูวันหยุดของน้องเปรมนะครับ เป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะ
เป็น
อ้าว
กุ้งสดซอสกุ้งสดแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะแล้วก็
โอ้โหเต็มปากเลย
ยำ
อือหือ
ยำแซลมอน
อือหือ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเมนูวันหยุด อ่า
ของบ้าน เอ็มเอ็นสามพี
ของบ้านเราเอ็ม เอส สาม พี จะมีอะไรบ้างนะ อ่ะเดี๋ยวจะไปดูคุณแม่ก่อนเลย นี่ นี่โอ้โห
อืม
เต็มคำเกี้ยไม่เห็นตัวครับ หมดไปแล้วหนึ่งครับผมหนึ่งกล่อง โอ้โห เป็นไง เป็นไง
วาซาบิ
วาซาบิเลยเหรอ
อืม
เต็มคำ โอ้โห ปากอูนมาเลยครับผม อือหือ อ่า เดี๋ยวเราไปดูน้องเปรมบ้างนะครับ โอ้เมนูวันหยุดของน้องเปรมครับ นี่อะไรอ่ะ ฮะเปรมนี่อะไรอ่ะ
มันเป็นซูชิแซลมอน
โอ้ย ไหนไหนนะจัดดิ โอ้ยโอ้โหคำมันเริ่มครับ อือหือ เต็มเต็มคำ เป็นไง เป็นไง อือหือ นี่ อันนี้อะไร นี่อะไร แซลมอนเลยนะ
เป็นยำแซลมอนค่ะ
ยำแซลมอนเหรอ อันนี้น้ำจิ้มเหรอ
มีน้ำยำอยู่
น้ำจิ้มตัวนี้กินกับอะไรนะ กินกับนี่นะ
กุ้ง
กุ้งเลยกุ้งเลยเนี่ย
กุ้งสด
อือหืออ่ะลองลองกินกุ้งสดกับไอ้น้ำจิ้มนะ ปึ้งก็ไปกินดิไป กินกับน้อง อืม เอาละ อืม อือหือ เต็มเต็มคำเป็นไง อร่อยไหม รู้สึกไง อือหือ
กุ้งสดมาก
กุ้งสดมากนะ
น้ำจิ้มแซ่บ
อันนี้ที่น้องเปรมกินใช่ไหม
ค่ะ
อืม เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองบ้างนะ นี่นี่ เห็นไหม ชัดๆไปดูข้าวปลาแบบเต็มเต็มอ่ะ อือหือ อืม อืม อร่อย อืม อันนี้อันนี้กุ้ง น้ำจิ้ม อืม เนี่ย เข้าไปอ่ะ อันนี้เป็นแซลมอนเหรอ
ใช่แซลมอน
อ่าแซลมอนแบบจำปาก อืม อร่อย เนี่ยเนี่ย อร่อย อร่อย อันนี้ กุ้งสดนะ ที่เราเอามาแยก นะ ตัว ก็ใหญ่อยู่ เห็นไหม น้ำจิ้มคนน้ำจิ้มเนี่ย คนคนในน้ำจิ้ม เนี่ย คนให้มันเข้ากัน นะ เต็มเต็มเลย มาส่องลงปากเลยเนี่ย อือหือ อือหือ อร่อยเนื้อแน่นๆ อันนี้ คำใหญ่ๆนะครับ ดู อือหือ เป็นไง อือหือ เต็มปาก เต็มปาก รู้สึกไง รู้สึกไง อร่อยอร่อย
โอ้โหดูความจริงใช้มือไม่ได้นะ อืมล้างมือแล้วนะ ดูดูดู
โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยเต็มคำครับ อร่อย มื้อนี้อร่อย ไม่จบไม่จบเอากินผักต่อ อือหือโอเค อ่าเนี่ยเอามาใส่จานนะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มใส่เข้าไปนี่ ไม่พอ อ่า แล้วก็ต้องเอาอะไรนะ ผักชี นี่โรยหน้าใช่ไหม เรียกว่าผักชีโรยหน้านะ ไม่โรย ไม่โรยนะอุ้ยโอ้โหเข้าปากแล้ว แล้วเอาไง ผักผักไง ผักตาม อือหือ ยอด
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องเปรมก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมมาติดตามดูคลิปต่อไปนะคะ ก็อย่าลืม subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย